กาลครั้งหนึ่ง ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีลูกหมูสามตัวพี่น้องสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
สวัสดี สวัสดี ฉันเป็นพี่คนโต ฉันรักความสบาย ฉันชอบเสียงเพลง ฉันสร้างบ้านจากฟาง
สวัสดี ฉันเป็นน้องคนกลาง ฉันสีไวโอลีน ชอบเสียงเพลง ชอบอาหาร ฉันสร้างบ้านจากไม้
สวัสดี ฉันเป็นน้องสุดท้อง ฉันต้องการบ้านที่แข็งแรง ฉันชอบเสียงเพลง ฉันไม่ขี้เกียจ ฉันสร้างบ้านด้วยอิฐ
เมื่อพี่หมูทั้งสองตัวสร้างบ้านเสร็จแล้วก็พากันไปหาน้องที่สร้างบ้านนานที่สุด
ทำไมน้องสร้างบ้านนานจัง นานขนาดนี้เราจะร้องเพลงกันได้อย่างไร
หากสร้างบ้านอย่างพี่ๆ คงป้องกันอะไรไม่ได้หรอก เพราะบ้านของพี่ๆ สร้างขึ้นอย่างไม่แข็งแรง ต้องสร้างด้วยอิฐอย่างหนูสิ ถึงจะแข็งแรง
พี่หมูสองตัวเดินออกมาจากชายป่าโดยที่ไม่ได้ระวังตัว ทันใดนั้นก็มีหมาป่ามาเห็นพอดี
หากเห็นหมาป่าน้องจะต่อยมันให้ดู
ต่อยมันที่หน้า
เตะมันที่ก้น
เหยียบให้มันจมดิน ระดมยิงด้วยปืน
ทันใดนั้นเอง เจ้าหมาป่าก็ออกมาจากที่ซ่อนของมัน มันไล่จับลูกหมูทั้งสองจนมาถึงที่บ้าน
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมูน้อย
ฉันเปิด ฉันก็ถูกจับกินละสิ
เปิดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเจ้าไม่เปิด ข้าจะพังบ้านเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
พอพูดจบ เจ้าหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด และเป่าออกมาสุดแรง จนบ้านที่ทำจากฟางปลิวหายไปตามลม ลูกหมูตัวที่หนึ่งวิ่งหนีไปอยู่กับลูกหมูตัวที่สอง
ไม่ไหว บ้านหลังนี้แข็งแรงเหลือเกิน ข้าคงจะทำลายมันไม่ได้
พอมาถึงบ้านลูกหมูตัวที่สอง เจ้าหมาป่าก็หลอกว่ามันไปที่อื่นแล้ว ไม่อยู่แล้ว เพื่อให้ลูกหมูออกมา แต่ลูกหมูไม่ออกมา มันจึงปลอมตัวเป็นลูกแกะไปหลอกลูกหมู
นั่นใครอ่ะ
ผมเป็นลูกแกะตัวเล็กๆ ขอผมเข้าไปข้างในหน่อยเถอะ ได้ไหมครับ
คิดว่าพวกเราจะเชื่อเหรอ ว่าแกเป็นลูกแกะจริงๆ เรารู้นะว่าแกเป็นหมาป่า
ฉลาดนักใช่ไหม ได้ ข้าจะพังบ้านเจ้าเดี๋ยวนี้ละ
พอพูดจบ เจ้าหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด และเป่าออกมาสุดแรง จนทำให้บ้านที่ทำจากไม้ปลิวหายไปตามลม ลูกหมูทั้งสองวิ่งหนีไปอยู่กับลูกหมูตัวที่สาม ลูกหมูน้อยสองตัวเสียขวัญ เอาแต่หลบอยู่ใต้เตียง
พี่ๆไม่ต้องกลัวนะ บ้านหนูทั้งใหญ่และแข็งแรง เจ้าหมาป่าไม่มีทางเข้ามาได้ เพราะบ้านของหนูทำด้วยอิฐที่แข็งแรง นั่นใครอ่ะ
ข้าเป็นคนแก่เร่ร่อน ผ่านมาขายแป้งแถวนี้
งั้นขอดูหน่อยสิ
เธอไว้ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ออกข้าจะพังบ้านพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ละ
พอพูดจบ เจ้าหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด และเป่าออกมาสุดแรง แต่ไม่ว่าจะเป่ากี่ครั้งกี่ครั้ง บ้านก็ไม่พังเพราะแข็งแรง มันจึงเข้าบ้านของลูกหมูทางปล่องไฟ แต่หมูน้อยเห็นก่อน จึงต้มน้ำเดือดคอยไว้ เมื่อหมาป่าตกมาจากปล่องไฟก็ตกหม้อน้ำ เจ้าหมาป่าถูกน้ำร้อนลวกหนีหายเข้าไปในป่า ลูกหมูน้อยสามตัวอยู่กันอย่างมีความสุข
G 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 ชินวุฒ วุฒ วุฒ B A N K K เรื่องที่แล้วแล้วเธอจงลืมมันไปแต่ใครไม่รู้ไม่ชี้ทำไปเลยตามใจ รู้ทั้งรู้ว่าผมมันเป็นคนยังไง โอ้เธอไม่ได้มีใครจะยังคงรักเธอไม่ใช่ว่าเพลอเราทำตัวละลาจะหึงอะไรนักหนาชอบวีนไปวีนมาผู้ชายที่มันเจ้าชู้เรื่องมันธรรมดา โอ้เธอไม่ได้มีใครจะยังคงรักเธอ
ก็เจ้าชู้แค่นิดนิดอย่าคิดและคิดน้อย Everything is gonna be alright ก็อย่าคิดให้มันเยอะ อย่าเยอะได้ไหมคะ Everything is gonna be alright ก็บอกว่าฉันรักเธอแล้วฉันจะไปรักใครจริงคิดให้ดีๆ แล้วก็หวังว่า